สวัสดีครับ เจอกันกับช่อง SIREWGz นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Left โฟร์ Dead ทู นะ วันนี้เราจะมายิงซอมบี้แก้เบื่อกันนิดหน่อย นะครับ แล้วผมได้ไปโหลดโหมดใหม่มานะฮะ เป็นโหมดเสริมของเกมนี้นะฮะ ซึ่งเป็นโหมดที่มีแต่ตัว แท้ง โอ้โห สุดยอดมากระดับปานกลางตัวละครโอเคกดเริ่มเลยฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาตึงโป๊ะตึง นะฮะโหมดนี้นะฮะขออธิบายก่อนว่า ซอมบี้นะฮะจะมีแค่แท้งนะฮะ เดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอกให้นะ ซึ่งตอนนี้
Got a weapon here.
เราเล่นอยู่คนเดียว
Might need these.
นะฮะสามตัวนี้คือ
Let's do it.
มันเป็นบอท เอ ไอ นะ บอกเลยว่าโหดมากยิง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  อันนี้ไม่ใช่แท้งนะนี่มันเป็นซอมบี้เฉยๆนะ เดี๋ยวเราจะทำการฆ่าแท้งนะฮะก่อนที่เราจะ เจอกับแท้งเราต้องเก็บอาวุธก่อนนะครับ ตอนนี้มีปืน
Weapons here.
ปืนกล ปืนกลมี สี่มีสามชนิดนะมี เอเค
Weapons here.
สี่สิบเจ็ด อันนี้น่าจะเป็น เอ็ม สิบหก นะ อันนี้ปืนอะไรผมไม่แน่ใจ นะ
Weapon over here.
เอ่อปืนที่ผมถนัดคือปืนนี้ฮะแม่ เราต้องเล่นของหนักครับ ปืน ลูกระเบิด นะ แล้วก็เก็บระเบิดเป็นระเบิดไฟนะฮะแล้วก็ก็เป็น ยา
Someone's gonna need these.
กระทะไม่เอาอ่ะไม่สำคัญนะ เก็บยาโอเค ครับถ้าเรากดวิทยุตรงนี้นะฮะจะเป็นการเรียกฮอมารับเรานะซึ่งเราจะต้องหนีแท้งนะครับจนกว่าฮอจะมารับเรานะ เราถึงจะผ่านด่านนี้นะบอกเลยว่าด่านนี้ ผมก็ยังไม่เคยผ่านนะ
Ready for this?
ไปเดี๋ยวเราลองลุยกันฮะกดไป ไปทางไหนฮะ ไปทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเกิดบนนี้ครับนี่ไหมครับเห็นไหมแทงเห็นแทงไหมฮะ เออเออเออ แทงเอาไฟ ใส่มัน ไฟอินเดอะโฮ ยิงมันดิยิงมัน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  ยิงมันแบบนี้นะครับตายไปหนึ่งตัว ยิงแบบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเต็มหน้าไอ้ฟานนี่เลย ยิงมัน ยิงมัน เอาด้านหลังมันจะมาอีกหนึ่งตัว ยิงมันโอเคตายสอง ขึ้นที่สูงนี่วะ ด้านหลังมาอีกหนึ่ง ขึ้นมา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  เต็มเต็ม โอเค ยิงอีกหนึ่งดอก เต็มเต็ม อุ้ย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  มามามาแทงมาขึ้นมาแล้วฮะ เราต้องอย่าให้มันล้อมเรานะฮะ มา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  เอาเอามาด้านหลังเหรอ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยิงมัน มันมาแล้วพี่น้อง พี่น้องด้านหลัง เพื่อน ยิงมันดิเพื่อน ไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย ยิงมันเพื่อน ยิงมัน เออ มันตายแล้ว มันตายแล้ว อุ้ย เต็มหน้าเลย อุ้ยอุ้ยก้อนหิน อุ้ย ตรงนี้ตรงนั้น ไปแล้ว มันมาได้ไงวะ มีอะไรให้เก็บไหม โอเค โอ้โห โหดยิง ไอ้ฟรานไปไหนละ ไอ้ฟรานจะตายละ เอาไฟดัก ด้านหลังมีไหม ด้านหลังหนึ่งตัว ยิง นี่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 อุ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ยิง มาทางนี้ไปทางนี้ ไอ้ฟัน ไอ้ฟานนอนดิ้นไปละ โอ้ยิงใส่เพื่อน <laughs> ไม่ต้องไปช่วยมัน ไม่ต้องไปช่วยมัน ไอ้พวกโง่ ไม่ต้องไปช่วยมัน ช่วยมันทำไม ช่วยมันทำไม ไปละ ตอนนี้เราเหลือตัวคนเดียวฮะ เพื่อนเรานอนอยู่ด้านนั้น สองตัว ไม่สนใจฮะ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งสิ ยิง โอเค มียาตรงนี้เก็บ ขึ้นบน อุ้ย มันมาแบบไวมาก มีอะไรให้เก็บไหม ระเบิดมีไหม ระเบิดไฟ โอเค เสียงเหมือนใกล้มาก อือหือ มึงไม่มีที่ไปเหรอ มึงไม่มีที่ไปเหรอ ฮะ มึงไม่มีที่ไปเหรอ ลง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  จนกว่าฮอจะมารับเรา จะ มาทำไมเยอะแยะฮะ จะมาทำไมเยอะแยะ อยู่นานไม่ได้ครับ เราต้องรีบไปฮะ ด้านหน้ามีไหม โอเค ด้านหน้าโล่ง ในนี้มีอะไรไหม โอ้ย ไปแล้ว ลูกปืนเราเหลือเจ็ดนัดนะตอนนี้ โอ้ ยิง ยิงมัน ยิงมัน โอเคเราต้องมาที่กว้างไว้ก่อน ที่โล่งๆไว้ก่อน ปืนเราใกล้จะหมดเปลี่ยนดีกว่า โอเค ยิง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 ระเบิด โอ้ยเหมือนมันจะมาดักเราเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเพียบเลย โอ้โหดูดิดูดิดูดิแก๊งปลาหินในตำนานนะชัดอ่ะโอ้โห โอ้โห แก๊งปลาหินในตำนานเก็บระเบิดกัน อย่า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  ระเบิดไฟระเบิดไฟ ระเบิดไฟ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราได้ตายไปหมดแล้ว โอเค โอ้ยมีกี่ตัววะเนี่ยแทงอ่ะ ฮะ ไปครับไปครับ ตรงนี้จะเป็นทางแคบ ยิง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  ผมกลัวมันจะมาหลอดหลังจังเลยอ่ะ ปลาตรงนี้เยี่ยมมาก เราก็ทำการวนไปที่เดิม ว่าไงพวก เหงาไหม ยิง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  บอกเลยไปได้แอมผมลอง ยิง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 อุ้ยข้ามหัวแล้ว เมื่อไหร่ฮอจะมารับเรา มาเด้ คิดว่าเก๋าจริงนายก็มา เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าใครเก๋ากว่าใคร ขึ้นไปที่เดิมฮะ เสียงมันโคตรใกล้เลยนั่นไง ก็ว่าทำไมเสียงมันโคตรใกล้มันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคนี่นี่นี่ โอเค โอ้โห กลับไปที่เดิม ด่วน โอเคไป อุ้ย อุ้ย เกือบหัวแตก โอ้โห เกือบหัวแตกเกือบหัวแตก ไปแล้วไม่อยู่แล้ว พวกนายมาล้อมเราแบบนี้ ขึ้นที่สูงก่อน ปืนกลไม่เอาอะไม่ทันกิน โอ้โหตามมาติดๆแล้ว โอ้ด้านหน้าก็มี โอ้ยอยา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  ไปที่เดิมไปที่เดิม ระเบิดไฟเราก็ไม่มีอีก โอ้โห ไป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  ไม่มีระเบิดเลยเหรอ อุ้ยด้านหน้ามาอีก ไม่โดนหรอก ทางนี้เป็นไงบ้าง โอ้โห ผมต้องการระเบิดไฟอะพี่น้องฮะ โอ้โห แก๊งปาหิน ท่านผู้ชมว่าผมจะรอดไหม ด้านหน้ามีหนึ่งตัว งานเข้าละ ด้านหลังก็เพียบ ขอยิงตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Is anyone out there?
โอเค เก็บ ระเบิดไฟ โอเค โอ้ย พี่น้องงานเข้าแล้ว พี่น้องเอ้ย พี่น้องผมจะโดนตบแล้ว โอ้ย พี่น้องตกแล้ว โอ้โห โอ้ย ไม่ต้องมาเฮี้ยวแล้วไม่มีใครช่วยนายละ โอ้ย ผมผ่านไปนานอยู่นะเมื่อกี้
Grabbing first aid.
แต่เสียดายคือไอ้ตัวนั้นมาล้อมหน้าเราฮะ
Folks, I'm on crowd control.
เก็บปืนใหม่ เก็บยา ใหม่
I might need these pills.
ระเบิดไฟ ขวดยา
Someone's gonna need these.
<coughs> โอเค อีกรอบหนึ่ง พวกนายก็อย่าตายไวดิ โอ้ ไม่ได้เรื่องเลย พวกนายตายกันไวเกิน Fire in the hole ยิง กระหน่ำยิงเข้าไปดิ กระหน่ำยิงเข้าไป เยี่ยม เอาโดนก้อนหินอีกไอ้พวกนี้ ยิงเข้าไปดิ กระหน่ำยิงเข้าไป ด้านหน้าหนึ่งตัว ว่าไง ด้านหน้ามาอีกหนึ่งตัว ขออ้อมแถวนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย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 เกือบตก ว่าไงพวก ตุ้ม โอเค ระเบิดไฟเก็บต่อ อู้ชู ขอมาที่สะพานหน่อยแล้วกัน มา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  เราต้องประหยัดเอาไปสะพานไม่ได้อีก มีไอ้ตัวนั้นล้อมอยู่ ไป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 ทางนี้ไปทางนี้ โอเค ฆ่าแทงไปตั้งสามตัวแล้วตอนนี้ โอเค รอดมาตรงนี้เราก็ปาระเบิดขวดใส่ตรงนี้ มันมาได้ทางเดียว โอเค ยิงเลยมัน อุ้ย เต็มหน้า โอ้โห หลบไม่ทัน ยิงเลยมัน ปืนอะไรบ้าง
Weapons here.
ลูกซอง โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม อย่าให้มันล้อมเราได้ โอ้โหขอให้ผ่านเออ มีไหม ตรงนี้ไม่มี มีระเบิดให้ผมไหม ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหกระโดดลง มาวิ่ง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 พวกวิ่ง ไม่ต้องไปฆ่ามันแล้วหนีอย่างเดียว ยายาระเบิดระเบิดโอเค ปืนก็ยังเหลืออยู่มาตั้งป้อมยิงมัน อุ้ยรถปิวรถปิว โอเคระเบิดไฟดักทางไว้ แล้วก็เก็บอีกหนึ่งขวด แล้วก็ไป ไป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  โอ้โห หัวจริง เอาด้านหน้าหนึ่งตัว งานเข้าแล้วพี่น้อง อุ้ยเล็งเราด้วยนะ ปล่อยให้มันเล็งบอทไปเยี่ยมมาก <laughs> เลวได้ใจจริงเราเนี่ย ยิง มาที่มาที่ ยิง โอเค ไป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 หนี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  เอาไม่โดน เอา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  รอดไหมเนี่ย เองจะรอดไหมเนี่ย รอดอยู่ ด้านหลังมีไหม ว่าแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ขึ้นเลย มันมาแล้วทางนี้ก็มาไปทางนี้โดด มันมาแล้วเพื่อน เพื่อนมันมาแล้ว มันมาแล้ว เพื่อน ตัวใครตัวมันเพื่อน จริงโอเคไป ไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางนี้ไปทางนี้ได้อยู่ มาเพื่อน ตามเรามาเพื่อน ยิง อุ้ยอุ้ยเพื่อนนอน ไม่ช่วยแล้ว ลมไฟใส่เพื่อนเลยปล่อยมันนอนตายนั่นแหละ เอามีด้านล่างอีกตัวเหรอ เอาเพื่อนลุกได้อยู่ ปล่อยมันนอน อุ้ยเต็มหัว อุ้ยเต็มหัว ไปแล้วเอา ลืมกระโดดอะ โอ้ย สองตาเนี่ยผมเรียนรู้อะไรบางอย่าง
We might need these.
คือเรา ต้อง
I'm gonna need these.
Guess I'll try the shotgun.
เซฟเพื่อนเรา
Grabbing a shotgun.
นะเพราะเพื่อนเราสามารถเป็นตัวล่อนะฮะเวลาเราจนชนมุมนะ
Let's go.
นี่สุดยอดจริงการวางแผน
Come on, let's do it.
มารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ผมจะเอาจริงแล้วนะท่านผู้ชม พร้อมนะไป ไปละ เราต้องปกป้องเพื่อนของเราให้ได้ ให้มากที่สุดนะฮะ เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นตัวล่อให้กับเราได้ โอเคติดไฟ วิ่งมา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  เอา เอา ช่วยมัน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 
This happen? Well, never mind. Come on and grab my hand.
เร็ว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 ยิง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  ด้านหลังมาหนึ่ง ด้านหลังมาหนึ่ง เพื่อนเองจะต้องรอดเพื่อน ไอ้ลอส ไอ้ลอสเองจะรอดไหมนะ ไอ้ลอส ไอ้ลอสนายโดนแล้วลอส โอเคตาย ขอขึ้นไปเก็บระเบิดก่อน รอบนี้ต้องเล่นดีๆหน่อยฮะ โอเคไปไปต่อไปต่อ โอ้โหย ไอ้ผู้หญิงคนนั้นนี่แข็งแกร่งสุดยอดฮะท่านผู้ชมฮะ มันไปคนเดียวแต่มันก็ยังไม่ตายฮะ ยิ่ง เหมือนจะมีด้านหน้าหนึ่งตัว ฟิวมาละ ไม่โดนหรอก มาทางนี้เพื่อนมาทางนี้ เอากลัวไม่ไม่ไม่ไหวแน่นอนไปทางเดิมไปทางเดิม เหมือนจะโดนล้อมอะ มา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 ทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ โอเคทางนี้ปลอดภัย
Weapons here.
อยู่ตรงนี้รอ ตั้งป้อมรอเลยพวก โอ้ยผู้หญิงคนนั้นไม่ไหวครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเฮ้ย จะไปไหนแล้ว ว่ามีตัวเดียวยิงเลย ยิงมัน มันมีตัวเดียวนี่ฆ่ามันเลย ไอ้ลอสโดนแล้วลอส ลอสนายโดนแล้วลอสมันเริ่มมาแล้ว เราก็โยนได้ กระโดด เก็บโอเค ตรงนี้มาหนึ่งตัว ตอนนี้เพื่อนเราล้มหมดแล้ว เราต้องพึ่งตัวเองนะ งานเข้าเราแล้ว โดด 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 ยิง โอเค สวย ขอปลาอีกหนึ่งขวดที่สะพาน ดักทางมันไว้ ตรงนี้หนึ่งตัว เราจะต้องผ่านไปให้ได้ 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 ไปละ เราไปช่วยพวกนายไม่ได้แล้ว พวกนายอยู่ไกลเกินไป อย่านะ อย่านะ ไปช่วย โอ้ย เกือบนะครับ แหม ดีนะ มีสเต็ปติดตัวนะ ในการหลบก้อนหิน รถไอ้พวกนี้ไอ้แทงสามารถตกใส่เราได้นะ เราต้องระวังนะครับ
Where is everyone?
มาที มาสิ เราเดินช้าไม่ได้ครับ ถ้าเราเดินช้านี่มันมาถึงตัวแน่นอน ดูดิฮะ แก๊งปลาก้อนหินนะ